ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ เดี๋ยวจะพามาชม Ford Ranger Raptor ตัวดีเซลนะฮะ หลายคนรอคอยมาแล้วนะครับ ทั้งเปิดตัวและเปิดราคาในงานมอเตอร์โชว์ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับสำหรับตัวท็อปเบนซินเนี่ยราคาเขาขยับไปทีหนึ่งนะครับ เป็น หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หลายคนก็มาลุ้นตัวนี้ วันนี้มาแล้ว Raptor ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร เป็น bi-turbo สองร้อยสิบ ม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทโหกระบะล้านเจ็ดนะฮะ แต่ก็ฟังตัวเลขมันก็ดูดีนะ เมื่อเทียบกับตัวท็อปล้านเก้านะครับ แต่สิ่งที่หายไปก็มีเช่นกันนะฮะ เรื่องของการจัดวางอุปกรณ์ให้มันเหมาะสมนะครับ ผมไล่ดูบางคนบอกว่าตัดซะเฮี้ยนเลย ก็ไม่ถึงขนาดนั้น ก็ตามราคา แล้วสิ่งที่หายไปเนี่ย มันก็พอดีกับสเปคเครื่องยนต์ รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ย เห็นแล้วจะเหมือนกันนะครับสำหรับตัว Raptor Raptor เขาจะมีสีเฉพาะของเขาก็คือสีตัวนี้สีส้มแบบนี้นะครับ แล้วก็มีสีเทาของ Raptor นะ Raptor Next Gen นะ แต่สเปคอื่นๆนี่เหมือนกันหมดเลยนะครับ เคยรีวิวไว้แล้วแบบเจาะลึก เอาเข้าป่า เอาขึ้น dyno ทำมาหมดแล้วนะครับ ปีกนกอลูมิเนียม ยางขนาด สองแปดห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด นะครับ เค โอ ทู ก็ตามชื่อของเขาเลยนะครับ King of Off-Road นะฮะอ่ะมาถึงสิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือตัวโช้คอัพ Fox นะครับ Fox เนี่ยในตัวเบนซินนะครับตัวล้านเก้าจะมี Live Valve Technology เหมือนในตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Raptor ที่สหรัฐอเมริกาเลยนะครับโช้คตัวนี้ก็ดีนะครับ มีเทคโนโลยีบายพาสอยู่ในตัวมันเอง มันต่างจาก Live Valve อย่างไร Live Valve เนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์ในการเปิดปิดตัวน้ำมันไฮดรอลิก ช่วงยืดยุบของมันจะปรับขึ้นลงโดยการคำนวณของคอมพิวเตอร์ มันก็จะนุ่มแม้ว่าวิ่งด้วยความเร็วสูงในทางฝุ่นสำหรับตัว Live Valve นะครับ แล้วถามว่าตัวนี้นุ่มไหมก็นุ่มเช่นกัน แต่อาจจะไม่เนียนเท่านะครับ วาล์วชนิดพิเศษเนี่ยมันก็จะปล่อยน้ำมันไฮดรอลิกตามความเร็วของการขับขี่ของรถ ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แหละครับเขาใส่มาแล้วเนี่ยส่วนต่างราคาก็ตามนั้น แล้วพอมาเป็นเครื่องดีเซลแล้วอะไรล่ะที่มันหายไปก็ความจี๊ดจ๊าดนะฉะนั้นเรื่องของซุ้มเสียงสไตล์เครื่อง V หายไปก็จะมีเรื่องของระบบท่อไอเสียนะครับมันก็ต้องเปลี่ยนตามเครื่องยนต์อยู่แล้ว แต่ใน gen ที่แล้วเนี่ย Raptor Diesel ใช้เครื่องตัวนี้แหละ ท่อไอเสียลงหน้าเพลาตอนนี้ลงหลังเพลานะครับซุ้มเสียงก็อาจจะเงียบหน่อยแล้วก็ปรับเสียงท่อไอเสียไม่ได้ ส่วนระบบความปลอดภัยจัดเต็มนะครับ Adaptive Cruise Control Stop and Go กล้องรอบคันนะครับพวกนี้เราได้ใช้เวลาเข้าไปในเส้นทางออฟโรดที่เรารอกันเนี่ยก็คือรอเรื่องของตัวดีเซลมันได้ความประหยัดน้ำมันนะครับส่วนเกียร์สิบ speed การเข้าเกียร์แบบ e-shifter มีอยู่เหมือนเดิม คือมันวิ่งมาเนี่ยคนเล่นรถดูจากเสียงก็จะรู้นะว่าตัวนี้คือเบนซิน วี หก เทอร์โบคู่ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลเครื่องเล็ก สองจุดศูนย์ ลิตรอะไรเงี้ยมันก็พอฟังออกนะครับ ฟีเจอร์ฟังก์ชันอื่นๆ อ้าว นี่หูลากจูง tow bar ยังมีเหมือนเดิม ท่อไอเสียลงหลังเพลา นะ shock absorber จะเห็นว่า ตัวหัวโช้คเนี่ยหูโช้คยังใหญ่อยู่เหมือนเดิมนะครับ เป็นสี anodize มีความพรีเมียม คือ โช้คในซีรีส์ของ Fox ที่ใส่ใน Raptor เนี่ยทุกตัวนะครับ จะมี Live Valve หรือไม่ แต่ตัวนี้ก็เป็นวาล์วที่เป็นวาล์วอัจฉริยะเหมือนกันนะฮะเรียกอย่างนั้นก็แล้วกันนะครับ เป็นวาล์วชนิดพิเศษ ก็นุ่มเหมือนกันก็พรีเมียมเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่มีเซ็นเซอร์ที่สามารถปรับในเรื่องของระยะยืดยุบได้โดยการคำนวณจากคอมพิวเตอร์ที่ว่ารถวิ่งไปนะฮะกระแทกกี่พันครั้งต่อวินาที นะครับ แล้วก็วาล์วเปิดเพื่อรีดน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย มันทำขนาดนั้นไม่ได้ แต่ตัววาล์วเนี่ยมันสามารถปรับขึ้นลงได้โดยสวิงวาล์วนะครับ ก็คนละสเปคจะเรียกว่า เขาหั่นเขาตัดก็เป็นทางเลือก หลายคนผมเข้าใจอยากให้มัน เหมือนตัว Raptor เบนซินทั้งหมด เปลี่ยนแค่เครื่องอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้มี สอง เกรดนะครับประมาณนั้น เนี่ยแต่อย่างอื่นมีเหมือนกันหมดเนี่ย ฝาท้ายเบามาก นะครับปลั๊กไฟต่างๆนะครับยังมีอยู่ นี่ โหใหญ่จริงๆครับ Raptor นี่มันเท่มาก แต่ตัวเบนซิน วี หก อ่ะ มันก็กินน้ำมันแบบระดับ เลขหลักเดียวฮะ สี่ห้า โลลิตร พอมาเป็นเครื่องตัวนี้ เดี๋ยวรอดูเพราะว่า ในตัวเก่าอ่ะ ถ้า ขับปกตินะครับ ก็ มีนะ สิบสอง โลลิตร แต่ตัวนี้มันใหญ่ขึ้นนะครับ หนักกว่าเดิมเนาะ เดี๋ยวต้องรอดูว่า มันกินน้ำมันขึ้นหรือเปล่านะครับ นี่ครับ เบาะนั่งของ Raptor สวยมากเท่มากมาเต็ม ปรับไฟฟ้าสองฝั่ง พวงมาลัย พร้อม Paddle Shift พวงมาลัย Raptor ต้องยอมเขาจริงๆครับ มี Center Mark ด้วยนะฮะ หน้าปัดเป็น Full Digital โอ้โห นี่เกียร์ e-shifter อ่าโหมดในการขับขี่นะครับ เป็น Part Time four Wheel Drive แต่สามารถ เลือกโหมด สี่ เอ ได้ ตัวนี้ดีครับ รถเป็นดีเซลแรงบิดสูงนะฮะ เหมาะกับรถกระบะคันใหญ่ อย่างโหมด สี่ เอ เนี่ย ใน Raptor มันสามารถเลือกว่าจะล็อกหน้าหลังหรือไม่ได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่ traction สภาพถนนเนี่ยไม่เข้า มันก็จะไม่ล็อก ก็จะไม่กินยาง ไม่กินน้ำมัน เลี้ยวไม่ขืน นะครับ แต่ถ้ามันคำนวณจากรอบการหมุนของล้อแล้ว มันทำการล็อกด้วย Center Differential ก็ยังฉลาดขึ้นไปอีก สามารถส่งถ่ายกำลังแบ่งเป็นหน้า ห้าสิบ หลัง ห้าสิบ หรือจะเป็น หกสิบ สี่สิบ สามสิบ เจ็ดสิบ ทำได้ถึงขั้นนั้นเลยนะฮะ เนี่ยเป็นเหตุผลที่รอบเนี่ย Ford เอา ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Part Time มาใส่ในรถของเขาในตัว Next Gen แต่พอเป็น Ranger เขาใส่ใน Raptor ไปเลย มันก็อาจจะราคาสูงหน่อยนะครับสำหรับตัว สี่ เอ เนี่ยมันเหนือกว่า Full Time โดยปกติ และระบบ สี่ เอ เนี่ยยังสัมพันธ์กับโหมดในการขับขี่ด้วย นี่ Wireless Charger มาหมดเลยนะครับ โอ้ภายในสีดำดุ สวิตช์ เอ ยู เอ็กซ์ นะสำหรับติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ทั้งตัวสปอตไลท์ winch อะไรต่างๆ เอามาเชื่อมกับสวิตช์ตัวนี้ได้เลย เท่มากนี่ เบาะนั่งครับจุดขายเลย เท่มาก แบบรถสปอร์ตเลยนะฮะ ทีม Ford Performance เนี่ยทำรถทำแบบนี้ เขาทำรถแข่งอยู่แล้ว แล้วเวลาทำรถขายรถบ้านเนี่ย ไม่ได้ทำแค่เรื่องของดีไซน์ที่จะต้องแบบเป็น racing นะฮะ ของข้างในมันมีความสปอร์ตนะครับ นี่คือ Raptor ดีเซลตัวล้านเจ็ดนะ ได้แบบนี้นะครับแต่ไม่มีตัวนี้ลำโพง Bang and Olufsen นะครับ บี แอนด์ โอ ไม่มานะฮะในตัวนี้ก็หายไปนะครับ ส่วนต่างราคาก็ประมาณนั้น ก็โอเคครับ หูไม่ถึงหรอกผมอะนะ แต่เราก็อยากได้แบบมันเติมน้ำมันได้บ่อยๆ เที่ยวได้บ่อยๆ อะไรเงี้ย คือถังน้ำมันมันอาจจะใหญ่ แต่ถ้าเป็นเบนซินปุ๊บเนี่ย มันก็หมดเร็ว จริงๆ คนที่เติมเบนซินใน Raptor วี หก ผมว่าเขาก็จ่ายไหว หลายคนก็จ่ายไหวอยู่แล้ว ไม่ได้เดือดร้อน แต่มันก็เป็นคอนเทนต์นะ หรือว่าสนิทกับเด็กปั๊มไปเลยอะไรเงี้ยนึกออกไหมฮะ แต่เจ้าดีเซลเนี่ยมันจะไปได้ไกลใช้ได้นานกว่า มันประหยัดน้ำมันกว่า ไปดูห้องเครื่องดีกว่าอ่ะเปิดฝากระโปรงฝั่งนู้นนะครับโอ้ฝาเคปล่าต้องเข้าแล้วไหมอ่ะโหดูความสูงของเขานะครับ สุดเหยียดเลยคนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะนี่คือ Raptor ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะฮะ ก็เครื่องแค่นี้เอง เครื่องเล็กนิดเดียวนะครับ แล้วใน gen ใหม่ พัดลมไฟฟ้านะครับ Electric Brake Booster นี่หม้อลมเบรกเป็นหม้อลมไฟฟ้า นี่คือ gen ใหม่ของ Ranger และก็ Everest นะครับ คราวนี้ก็จะเงียบเข้าไปอีกนะครับ เดี๋ยวลุ้นนะ เออ พอเห็นรถคันใหญ่ก็จริง แต่เครื่องเนี่ยเป็นพัดลมไฟฟ้าเนาะไม่มีโหลดต่างๆ อัตราบริโภคเชื้อเพลิงจะเป็นอย่างไร เพราะในตัวเบนซิน วี หก เนี่ย เราพูดกันเรื่องของ สี่ห้า โลลิตร ตัวนี้มันเคยทำได้แถวแถว สิบเอ็ดถึงสิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร เดี๋ยวมาดูนะครับ ในยุคที่รถกระบะสมรรถนะสูงใช้พัดลมไฟฟ้าแบบรถ SUV รถบ้านมันจะเป็นยังไงนะครับ ล้ำสุดๆนะฮะสำหรับ Ford Next Gen นี่เขาเป็นผู้นำในหลายๆเรื่องเลยนะครับ ต้องตามดูกัน ติดไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวมีโอกาสได้ทดลองขับ แต่วันนี้ก็เรียกว่าสิ้นสุดการรอคอย เพราะก่อนหน้านี้ นะครับก็มีข่าวจากทางเมืองนอกเหมือนกันว่า Raptor Gen เนี่ยอาจจะไม่มีเครื่องดีเซลเลยนะฮะอาจจะเป็นเบนซิน เป็นแบบ สมรรถนะสูงเลยนะครับก็โชว์ในเรื่องของซุ้มเสียงที่มันสปอร์ตวันนี้มาแล้วนะฮะ หวังว่าจะถูกอกถูกใจนะครับนี่หน้าตามาหมดเลยนะ Matrix แอล อี ดี ต่างๆก็มาดูตัวจริงได้นะครับที่บูธของ Ford นอกจากเปิดตัว Raptor Diesel แล้วนะฮะ ในงานนี้ เปิดราคาของอีกสองรุ่นด้วยนะครับก่อนหน้านี้ผมรีวิวไปแล้วหลายคนกดคลิปดูไปแล้วเนาะ ก็คือ Ford Ranger Stormtrak นะครับ คือตัวท็อปใหม่ นี่ Ford Ranger Stormtrak และก็ Ford Everest Wildtrak นะครับเอาหน้ากระบะ Wildtrak มาใส่ใน Ford Everest ที่เป็นรถ SUV ตัวแพงของค่ายแล้วก็เปิดราคาแล้ววันที่ผมรีวิวผมยังไม่รู้ราคานะครับวันนี้รู้แล้ว Ford Ranger Stormtrak นี่ของเล่นเยอะมากมีสองเกรดด้วยกันนะครับก็คือ Stormtrak นะฮะเป็นท็อปใหม่รุ่นขับเคลื่อนสองล้อและขับเคลื่อนสี่ล้อถ้าขับเคลื่อนสองล้อราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาท และถ้าเป็นตัวท็อปนะฮะสำหรับ Ford Ranger ตัวใหม่เนี่ย ตัวท็อปใหม่ก็คือ Stormtrak ขับเคลื่อนสี่ล้อราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่ไม่ใช่ตัวสมรรถนะสูงแบบ Raptor นะเป็นกระบะ Ranger มาพร้อมชุดแต่งแล้วก็ ของแต่งใหม่นะครับ โอ้โห หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกระบะล้านสี่ ราคาดุจริงครับ เนี่ยดุดันไม่เกรงใจใครไม่เกรงใจค่ายอื่นไม่เกรงใจค่ายญี่ปุ่น นะครับค่ายญี่ปุ่นมายืนมองกันแบบโอ้โหผู้บริหารค่ายญี่ปุ่นมาแอบถ่ายรูปนะคันนี้ นะเขากล้าขายอะ Ford อะนะครับมาพร้อมนี่ไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp และก็ Flexible Rack System นะฮะ ราวหลังคาสามารถปรับยืดหยุ่นได้นะครับหมุนได้และตัว roll bar ด้านหลังเลื่อนเข้าออกได้ และตัวนี้โชว์ระบบ Roller Lid ด้วยนะครับสั่งติดตั้งได้นะฮะสำหรับลูกค้า Ford ตัวนี้เป็น Stormtrak ขับเคลื่อนสี่ล้อตัวนี้แหละ หนึ่งสามเก้าเก้านะครับ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่ เฟี้ยวไหม นะฮะ คุณสามารถวางของพาดตามยาวได้เลยนะครับส่วนราวหลังคาตัว crossbar สามารถ เอาเก็บซ่อนได้เวลาไม่ใช้เวลาใช้งานคุณก็วาง rack หลังคาวางจักรยานเรือแคนูเรือคายักทำได้หมดเลยโหเฟี้ยวมากนี่ ไม่ใช้ก็เก็บเท่ๆ นี่ครับนี่ เดิมๆเป็นแบบนี้ เฟี้ยวมาก นะครับ ส่วนตัวราวหลังคานะฮะ สามารถถอดออกมาได้นี่ครับ แน่แล้วก็ส่ง เอา crossbar มาเก็บ เป็นราวหลังคา โหแข็งแรงเฟี้ยวมาก นะครับ แต่ถ้าติดของชิ้นใหญ่ อย่าลืมหมุนเสาอากาศออกนะครับนี่ตัวนี้มันหมุนออกได้นะครับตัวเดือยเป็ดเนี่ย เนี่ย ถ้าจะวางเรือวางอะไรอย่างเงี้ย เท่ไหม ระบบกันสะเทือนนะครับก็ ด้านหน้าเป็น double wishbone ด้านหลังเป็นแหนบนะฮะแต่ก็เป็นแหนบนุ่มแล้วแล้วก็ในส่วนของดิสเบรกมีดิสเบรกสี่ล้อเลย กดระบบต่างๆ blind spot นี่บันไดขึ้นรถ Raptor ไม่มีนะ มีเฉพาะ Ranger นะครับ ลายกราฟิก ของ Stormtrak เกียร์ e-shifter โอ้โหลองสุดๆระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ part time นะครับไม่มี สี่ เอ เหมือนใน Raptor เนี่ยนี่คือเกรดใหม่ ตัวนี้ล้านสี่ปัดแล้วกันนะครับมันหนึ่งสามเก้าเก้า ตัวนี้เป็นกระบะล้านสี่ ผมทำคลิปรีวิวไว้แล้วไปหาย้อนชมได้นะครับในช่อง DriveAutoBlog นี่แหละ และนี่คือ Everest เกรดท็อปใหม่นะครับ Everest ตัว Wildtrak เอาหน้ากระบะของ Wildtrak มาใส่นะฮะแล้วก็เติมฟีเจอร์ฟังก์ชัน นะครับเกียร์ e-shifter ขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะล้อลายใหม่ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โหล้านเก้า นะฮะไปหาชมรีวิวกันได้ใครอยากชมตัวจริงก็มาชมได้ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับผมทำรีวิวไว้แล้วนะครับพาชมว่ามันได้อะไรไม่ได้อะไรนะครับแต่ตัวนี้คือตัวท็อปใหม่แล้วก็ราคาหัวสุดเลยสุดตารางเลยนะครับสำหรับ PPV ล้านเก้าอีกนิดเดียวนะครับจะไปเท่ากับ Raptor เบนซินเลยนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ บูธ Ford นะฮะแล้วก็ฝากช่อง DriveAutoBlog ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe วันนี้ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ